ค่ะ ข้อที่ สิบสาม ค่ะ I'm tired แปลว่าอะไร ฉันเหนื่อย ฉันเหนื่อยมากเลย อ่านว่า tired นะคะ am อะไรไม่รู้ to bed now good night ฉันเหนื่อยมากเลย am อะไร มีคำว่า now ตอบได้เลยไหม ง่ายไหมข้อนี้ มีคำว่า now ตอบได้เลยไหม มีคำว่า now แก มีคำว่า now ปุ๊บ ตอบได้เลยไหมคะ อ่า มีคนตอบ C แล้ว ซึ่งเป็นคำตอบที่คุณยุพาตอบ C ใช่ไหม คุณเกษมสระแอ C นั่นแหละ ลืมเปลี่ยนภาษาดูออก อ่า โอเค ซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ตอบ C เนื่องจากว่ามีคำว่า now ก็ง่ายๆเลย เห็นแล้วยิ้มหวานไปเลยนะคะ โอเคนะ ต่อไป the park gates ก็คือประตูของอะไร ประตูของสวนสาธารณะ are อะไรไม่รู้ at six thirty p m every evening เห็นคำว่า six thirty ใช่ป่ะคะ p m แล้วมีคำว่า every every เป็นการพูดถึงสิ่งที่ทำบ่อยๆ ถูกไหม every evening ก็คือทุกเย็น ทุกทุกเย็น every Monday ทุกๆวันจันทร์ every Mondays อย่างเงี้ย คือทุกๆวันจันทร์เลย คือถ้าคุณเห็นคำนี้ every แล้วเป็น Mondays แบบเติม s แบบเนี้ย แสดงว่าทุกๆจันทร์นะคะ แต่ถ้า every day ถ้า every Monday เฉยๆ ก็คือทุกวันจันทร์ อันนี้ก็คือแบบต้องการจะเน้นเข้าไปอีกว่า อุ้ยทุกจันทร์เลยแกอะไรอย่างนี้นะคะ ดังนั้นข้อนี้จำไว้นะ เราตัดข้อ A ทิ้งได้เลยทุกคน เนื่องจากว่าอะไร มันมีคำกริยาอยู่แล้ว มันจะซ้อนกริยาแบบนี้ไม่ได้กริยาเพียวๆแบบนี้ไม่ได้ อันนี้เรียกว่ากริยา infinitive ถูกไหมกริยาเพียวๆแบบเนี้ย แล้วก็ locks อันนี้ก็ไม่ได้ เพราะมันกริยาซ้อนกริยาตายทิ้งไปเลยจ้า are locking the park gates มันล็อกตัวเองได้ไหม มันล็อกตัวเองไม่ได้ มันต้องถูกล็อก ต้องตอบข้อ C นะคะ ข้อนี้มีคนถูกไหม เราต้องตัด choice ให้เป็นก่อนเลยอย่างแรกนะคะ เราต้องตัด choice ให้เป็นก่อนเลยอย่างแรก เนื่องจากว่า the park gate ทุกคนต้องเข้าใจว่ามันไม่มีชีวิต แล้วมันมีคำว่า lock ให้เนี่ย ทั้ง A B C D แสดงว่า verb ที่มันต้องการจะเอามา support คือการปิด การล็อกนั่นเอง เราจึงจำเป็นที่จะต้องทำให้มันนะถูกล็อกไง เพราะว่ามันล็อกตัวเองไม่ได้ไงประตู โอเคนะ ทุกคนเข้าใจตรงกัน แล้วอีกอย่างที่ป้อนบอกว่าให้รู้จักการตัด choice คือเราจะไม่มีทางเห็น verb is am are ที่เป็น verb แท้อย่างเงี้ยมาซ้อนกับ lock ซึ่งเป็น verb เหมือนกันแบบนี้ไม่ได้ ที่มันเป็น verb infinitive แบบนี้ไม่ได้ หรือ lock ที่เติม s ก็ไม่ได้นะคะ